สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้สำหรับการบรรยายเกี่ยวกับ ของกับผมก็จะเป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับการเมืองไทยในปัจจุบันนะครับซึ่งสถานการณ์ทางการเมืองของไทยเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับทางการเมืองที่เราจะต้องพยายามจัดตั้งรัฐบาลนะครับให้ได้ในเร็ววันที่สุดเพื่อ มาบริหารจัดการประเทศนะครับ ซึ่งกับผมเองก็จะ ได้ประมวลเรียบเรียงข้อมูลมาหลากหลายนะครับแล้วก็พยายามที่จะนำเสนอในแง่มุมต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่ การเลือกตั้งนะครับ จะนำท่านผู้ชมนะครับเข้าไปดูการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา10 ครั้งล่าสุดของไทยนะครับตั้งแต่ ครั้งที่ 18 จนกระทั่งถึงครั้งล่าสุดในปัจจุบันนะครับ ครั้งที่ 18 นะครับเป็นครั้งที่มีการเลือกตั้งทั่วไปในปีพ.ศ. 2538 นะครับผลการเลือกตั้งเนี่ยก็มีหลายพรรคนะครับเช่นพรรคชาติไทยนะครับของคุณบรรหารศิลปอาชานะครับได้ที่นั่งมามากที่สุดจำนวน 92 ที่นั่งนะครับส่วนพรรคที่2นี่ก็จะเป็นพรรคประชาธิปัตย์นะครับมีหัวหน้าพรรคเป็นคุณชวนหลีกภัยนะครับได้จำนวนสสมาทั้งหมด 86 ที่นั่งนะครับซึ่งส่งผลให้การเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยนะครับ พรรคที่ได้รับคะแนนมากที่สุดก็คือพรรคชาติไทยนี่นะครับได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับและก็มีนายบรรหารศิลปอาชาเนี่ยครับ เป็นหัวหน้าพรรคได้รับการแต่งตั้ง ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับนี่ก็คือครั้งที่ 18 นะ ครั้งต่อมาเป็นครั้งที่ 19 นะครับมีการเลือกตั้ง เมื่อปีพ.ศ. 2539 ครั้งนั้นมีพรรคความหวังใหม่ ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับได้คะแนนเสียงมาจำนวนทั้งสิ้น 125 คนจำนวนสสนะครับแล้วก็พรรคที่ 2 ก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะมีคุณชวนหลีกภัยเป็นหัวหน้าพรรคได้จำนวนสสมาทั้งหมด 123 คนนะจะเห็นได้ว่าครั้งนี้ชนะกันเพียงแค่ 2 คนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ส่งผลให้ นะพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยนะครับได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ การเลือกตั้งครั้ง ที่ 20 เดี๋ยวกลับไป 20 ก่อนนะครับครั้งที่ 20 เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มกราคม ปีพ.ศ. 2544 นะครับพรรคไทยรักไทยได้จำนวนที่นั่ง 248 ที่นั่งนะครับตามมาด้วยพรรคประชาธิปัตย์ 128 ที่นั่ง ทำให้พรรคไทยรักไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ โดยมี หัวหน้าพรรคพลเอกทักษิณชินวัตรนะครับได้รับการดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับครั้งต่อมาเป็นครั้งที่ 21นะเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2548 นี่ก็คือสมัยที่ 2นะครับมีการเลือกตั้ง นะ พรรคไทยรักไทยก็ยังชนะการเลือกตั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ได้จำนวนสสนะครับท่วมท้นมากนะครับจำนวน 377 ที่นั่ง นะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังคงเป็นพรรคอันดับ 2นะครับได้จำนวนสสทั้งสิ้น 96 ที่นั่งนะครับ ซึ่งทำให้ พรรค ไทยรักไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและพลเอกทักษิณชินวัตรก็ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกเป็นครั้งที่ 2นะครับ ครั้งที่ 22นะฮะผลการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะ เป็นการเลือกตั้งที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับเมื่อรัฐธรรมนูญนะครับได้ตัดสินว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะนะและ จำเป็นที่จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2549 นะครับจากนั้นผลการเลือกตั้งครั้งต่อมาเป็นครั้งที่ 23 นะครับ ก็มีการเลือกตั้งผลการเลือกตั้งนะครับพรรคพลังประชาชนจริงๆแล้วก็คือพรรคไทยรักไทยเดิมนั่นแหละนะครับเปลี่ยนชื่อมานะครับเป็นพรรคพลังประชาชนได้จำนวนที่นั่งทั้งหมดนะฮะ233 ที่นั่ง นะ พรรคประชาธิปัตย์นะเป็นพรรคอันดับ2นะได้จำนวนสส165 ที่นั่งนะครับทำให้ มีการสนับสนุนให้ นายสมัครสุนทรเวชนะครับ เข้าดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ การเลือกตั้งครั้งต่อมาเป็นครั้งที่ 24 นะครับของประเทศไทย พรรค เพื่อไทยนะครับก็ยังเป็นพรรคที่ ได้รับความนิยมนะซึ่งพรรคเพื่อไทยพรรคพลัง ประชาชนนี่ก็หมายความว่าเป็นพรรคเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อนะมาตาม ข้อกฎหมายที่มีการให้ ยุบพรรคและก็มีการเปลี่ยนแปลงชื่อพรรคใหม่นะฮะ ได้จำนวนสสทั้งสิ้น265 คน นะฮะตามมาด้วยพรรคประชาธิปัตย์จำนวน 159 คนนะครับส่งผลให้ นะ มีการเสนอชื่อนะบุคคลที่เข้ารับการดำรงตำแหน่งนะครับ ในการเลือกตั้งครั้งนั้นนะครับคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะ ต่อมานะครับ การเลือกตั้งครั้งที่ 25 นะครับ เป็นครั้งสุดท้ายของ บทบัญญัติภายใต้รัฐธรรมนูญนะปีพ.ศ. 2550 เนี่ยนะก็ได้มีการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะ ปรากฏว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย นะคว่ำบาตรการเลือกตั้ง นะทำให้ มีการ พยายามที่จะเลือกตั้งครั้งใหม่นะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่ได้สำเร็จนะซึ่งส่งผลให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยฮะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นโมฆะนะครับก็ถือว่าไม่ได้เกิดการเลือกตั้งขึ้นนะครับ การเลือกตั้งครั้งที่ 26 นะครับถือว่าเป็นการเลือกตั้ง ครั้งประวัติศาสตร์นะครับภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับปี 2560 นะฮะ ผลการเลือกตั้งนะฮะ ก็จะมีพรรค เพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์นะครับเป็นพรรคการเมืองที่ สามารถที่จะ นำสสเข้าสู่สภาได้มากตามลำดับนะฮะ ส่วนพรรคพลังประชารัฐพรรคอนาคตใหม่นะครับเป็นพรรคเพิ่งตั้งขึ้นมานะครับก็ได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นมานะครับ ในครั้งนั้นนะครับก็มีการเสนอชื่อพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเข้า รับดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากที่มีการรักษาการนะ เนื่องจากมีการทำรัฐประหารนะฮะก็ทำให้ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ ยังสามารถที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็น นายกรัฐมนตรีได้อีกสมัยหนึ่งนะฮะ ผลการเลือกตั้งถ้าเราจะมองถึงผลการเลือกตั้งเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าพรรคเพื่อไทยนะฮะซึ่งเป็นพรรคที่ ได้รับการเลือกตั้งมากที่สุดเนี่ยจำนวน136 คนเนี่ยนะฮะ ซึ่งมีจำนวนสส มากกว่าพรรค พลังประชารัฐเนี่ยนะ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะ ได้รับการสนับสนุนนะให้ดำรงตำแหน่ง เป็นรัฐบาลได้ก็เลยกลายไปเป็นพรรค ฝ่ายค้านนะฮะ ซึ่งพรรคอันดับ2พรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะได้รับการสนับสนุนเป็นรัฐบาลนะฮะ โดยการรวบรวมเสียงนะจากพรรคอื่นๆนะครับแล้วก็เสนอ พลเอกประยุทธ์อย่างที่นำเรียนไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ครั้งล่าสุดครั้งสุดท้ายนะที่เกิดขึ้นใน ประเทศของเรานะครับเป็นการเลือกตั้งครั้งที่ 27 นะเป็นการเลือกตั้ง ในปีพ.ศ. 2566 นะครับ ผลการเลือกตั้งนะก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับมีพรรคก้าวไกลนะครับได้จำนวนสส มากที่สุดนะ แล้วก็มีพรรคเพื่อไทยนะครับรองลงมาพรรค ภูมิใจไทยพรรคเสรีไทยนะและพรรคอื่นๆนะครับที่ ได้รับการเลือกตั้งมาซึ่งก็เป็นประเด็นทางการเมืองว่าคนที่ ได้รับการเลือกตั้งมานะพรรคที่ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นระดับหนึ่งเนี่ยนะฮะ ยังไม่สามารถที่จะ หานายกรัฐมนตรีได้นะครับตอนนี้ก็เข้าเดือนที่3แล้วนะครับซึ่ง ก็จะมีการ พิจารณานะครับมีการประชุมของรัฐสภานะในวันที่ 22 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับผลการเลือกตั้งนะครับ ก็เป็น ตัวบ่งชี้นะความรู้สึกความต้องการของประชาชนนะครับซึ่งก็จะส่งผลต่อ การเลือกตั้ง นะในครั้งต่อไปนะครับและก็ส่งผลต่อการกำหนดนโยบายการกำหนดตัวบุคคลที่จะเข้าไปดำรงตำแหน่งนะทางการเมืองนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเป็น รัฐมนตรีต่างๆนะครับซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะก็มีประเด็นเรื่องของเงินนะ มีการนำเงินมาพูดกันนะแล้วก็มีการ จะ ให้เงินนะครับเพื่อที่จะนำไป ดำเนินโครงการต่างๆเพื่อที่จะหาเสียงนะครับ หลายๆพรรคก็มีการนำนโยบายเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมาพูดกันนะครับและก็ ขอให้ท่านผู้ฟังติดตามต่อไปนะครับว่านโยบายเหล่านี้นะครับจะนำไปสู่การปฏิบัติที่แท้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นผลสะท้อนนะครับว่าผลการเลือกตั้งกับ ผู้ที่เป็นหัวหน้าพรรค จะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพิธานะครับก็ได้รับการเสนอชื่อไปแล้ว1รอบนะครับส่วนรอบที่2นะ ก็มีการ ใช้ข้อบังคับรัฐสภาข้อที่ 41 นะครับ บอกว่าไม่สามารถที่จะเสนอชื่อให้เข้ารับ การโหวตในรัฐสภาได้นะแล้วก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับเรื่องตอนนี้นะครับอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าจะพิจารณา ว่า ความเห็นของรัฐสภากับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับอันไหนมันจะ มีความถูกต้องชอบธรรมมากที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีคลิปต่อๆไปทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ